กลยุทธ์การลงทุนแบบที่เรียกว่า Rebalancing คืออะไร มันดียังไง มันทำกำไรได้จริงไหมนะครับ และมีขั้นตอนวิธีการทำยังไงแบบไหนบ้าง ผมจะมาอธิบายให้คุณเข้าใจและทำตามได้ทันที ภายในเวลา สิบห้า นาทีนะครับ ก็สวัสดีครับ ขออนุญาตแนะนำตัวอีกทีเนาะ ผมชื่อคิงนะฮะ จากแฟนเพจ Facebook เหมียวบิน Investor Trade ลงทุนเชิงกลยุทธ์นะครับ ก็เป็นเทรดเดอร์คนหนึ่งแหละเนาะที่ชื่นชอบการเทรดแล้วก็การลงทุนในเชิงของการใช้กลยุทธ์ที่ไม่ต้องทำนายตลาดแทงขึ้นแทงลงนะครับ แต่เราใช้เรื่องของการวางแผนการวางกลยุทธ์ในการเทรดการลงทุนแทนเนาะ วันนี้ผมก็อยากจะมาชวนคุยเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกลยุทธ์การเทรดหนึ่งที่เป็นกลยุทธ์ที่ง่ายมาก แต่ว่ามีประสิทธิภาพค่อนข้างสูง แล้วก็เป็นที่พูดถึงหรือเป็นที่ สนใจกันในช่วงเวลานี้เป็นอย่างมากนะครับในตลาดคริปโตเคอเรนซีเนาะแต่จริงๆแล้วจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่ามันมีมานานแล้วครับถูกใช้กับตลาดหุ้นแล้วก็สินค้าหลายๆชนิดนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่าให้ฟังเนาะมาอธิบายให้ฟังว่าไอ้กลยุทธ์ที่มีชื่อว่า Rebalancing เนี่ยครับมันคือกลยุทธ์อะไรมันดียังไงมันทำกำไรได้จริงไหมนะครับและ กลยุทธ์ Rebalancing มีขั้นตอนวิธีการทำยังไงแบบไหนบ้าง ผมจะมาอธิบายให้คุณเข้าใจนะครับและทำตามได้ทันทีเลยเนาะภายในระยะเวลา สิบห้า นาทีนะครับเพราะว่ากลยุทธ์นี้มันง่ายจริงๆนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพจริงๆเนาะโอเคเรามาเริ่มจับเวลากันเลยดีกว่านะครับเริ่ม อย่างแรกนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนเลยว่า Rebalancing หรือกลยุทธ์ Rebalancing คืออะไรนะครับ นิยามง่ายๆของมันคืออย่างนี้ครับเป็นกลยุทธ์การเทรดการลงทุนที่เน้นในเรื่องของการบริหารจัดการทรัพยากรด้วยวิธีการที่เรียกว่าการปรับ นะครับหรือรักษาสัดส่วนการลงทุนให้เป็นไปตามเป้าหมายที่เรากำหนดเป็นกลยุทธ์การลงทุนรูปแบบหนึ่งที่ถูกออกแบบมาเพื่อจัดการและควบคุมกับความเสี่ยงในการลงทุนหรือการเทรดพร้อมทั้งยังสามารถสร้างผลตอบแทนนะครับได้อย่างคุ้มค่าในระยะยาวด้วยอันนี้คือนิยามของมันง่ายๆนะครับเวลาที่เราเห็นกลยุทธ์ Rebalancing เนี่ยนะหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เดี๋ยวจะอธิบายว่าทำไมมันถึงมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้เนาะโอเคต่อมามาคุยกันต่อนะครับเพื่อความรวดเร็วว่า Rebalancing ถูกออกแบบมาเพื่ออะไร นะครับผมก็ขออนุญาตถามทุกท่านเลยนะครับว่าเคยไหมเคยเป็นแบบนี้กันไหมนะครับ เวลาที่คุณคิดจะลงทุนอะไรสักอย่างเวลาที่คุณคิดจะเทรดอะไรสักอย่างที่คุณคิดว่ามันมีค่าแล้วมันมีแนวโน้มการเติบโตในอนาคตเนี่ยคุณอยากจะสร้างเวลสร้างความมั่งคั่งเนี่ยนะครับแต่ก็เจอปัญหาแบบนี้ครับ เฮ้ยพออยากจะซื้อนะครับตอนเนี้ยก็มองดูว่าราคามันเอ้ยอาจจะสูงมากเกินไปแล้วหรือเปล่า นะครับ ถ้าอย่างเทรด Bitcoin เฮ้ย Bitcoin ตอนนี้ราคาสูงมากเกินไปหรือเปล่านะครับ ก็กลัวติดดอยเนาะ กลัวขาดทุน กลัวซื้อได้ในราคาที่สูงที่สุดนะ เอาไปเอามาพอเราตัดสินใจนั่งรอสักพักหนึ่งนะครับ กลายเป็นว่าราคาวิ่งขึ้นต่อแบบ ไปไกลมากวิ่งขึ้นต่อแบบไม่รอเราเลยนะครับ ก็กลายเป็นว่าตกรถซะงั้นเนาะ ก็รู้สึกว่าตกรถก็รีบกระโดดตามเข้าไปนะ รีบซื้อตามชาวบ้านเขาเข้าไปทันที พอซื้อปุ๊บเจ้ากรรมนายเวรครับ ซื้อเสร็จปุ๊บราคาลง <laughs> ลง อ่ะ พอลงปุ๊บ โอเค เฮ้ย ก็เกิดความกังวล เกิดความเครียด อ่า ขายออก ตัดสินใจขายออก ตัดสินใจ cut loss พอ cut loss เสร็จนะครับ คราวเนี้ย ขึ้นต่อ <laughs> คราวนี้ขึ้นต่อ วนไปวนมาอยู่แบบเนี้ย เกิดเป็นความโลภความกลัวนะครับ สุดท้ายพอนักลงทุน พอเทรดเดอร์เจอกับเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆเนาะ ก็จะเกิดอาการที่เรียกว่ากลัวครับ แล้วก็ไม่กล้าทำอะไร ไม่รู้จะทำอะไรสักที นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ กลยุทธ์ rebalance ก็เลยถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้ของ Investor ของเทรดเดอร์นั่นเอง เดี๋ยวเรามาคุยกันว่ามันแก้ได้ยังไง ผมอยากให้คุณมาดูในเรื่องของวิธีการเทรดหรือวิธีการลงทุนนะครับ แบบ Rebalancing ดูก่อนว่ามันมีขั้นตอนวิธีการทำกลยุทธ์นี้อย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งขั้นตอนง่ายๆนะครับ การลงทุนด้วยกลยุทธ์ Rebalancing โดยมีขั้นตอนอยู่นะครับ หลักๆอยู่ทั้งหมด สี่ ขั้นตอนด้วยกันนะครับ สี่ ขั้นตอนด้วยกัน ดังนี้สิ่งที่เราต้องทำอย่างแรกก็คือเราแบ่งเงินลงทุนนะครับ กระจายไปในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงและมีความเสี่ยงต่ำอย่างน้อย สอง สินทรัพย์ด้วยกัน ในขั้นตอนนี้เราจะต้องมาเลือกครับว่าเราจะลงทุนในสินทรัพย์อะไรนะครับ ให้มี สอง อย่าง หนึ่ง กับ สอง อ่า ยกตัวอย่างเป็น asset A asset B แบบนี้ครับ ก็มี asset สินทรัพย์ หนึ่ง อย่าง แล้วก็ asset B ก็มีสินทรัพย์อีก หนึ่ง อย่างนะครับ ก็เป็นตัวไหนก็ได้ เน้นว่าควรจะเป็นสินทรัพย์มีความเสี่ยงสูงตัวหนึ่ง แล้วก็มีความเสี่ยงต่ำตัวหนึ่งนะครับ คุณจะมองแบบนี้ก็ได้ว่าคุณจะมองว่า ถ้าคุณเทรดคริปโตเคอเรนซี บี ที ซี นะครับ คือสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูง อีกก้อนหนึ่งก็ดูเป็น asset ที่ชื่อว่า ยู เอส ดี นะครับ หรือเป็นค่าเงินนั่นแหละ เป็นไทยบาทก็ได้ เอ่อ เงินเนี่ยเราถูกนับ ไม่ใช่เราถูกนับสิ เงินเนี่ยเรานับนะครับ เป็น asset หรือเป็น สินทรัพย์ด้วยเช่นเดียวกันกับสินทรัพย์อื่นๆนะครับ เพราะมันมีมูลค่า มันสามารถนำไปแลกสิ่งของต่างๆได้ ดังนั้นเงินจึงถูกนับเป็น asset ด้วยนะครับ อ่ะ เป็น บี ที ซี เป็น ยู เอส ดี ก็ได้ เป็น บี ที ซี เป็นไทยบาทก็ได้นะครับ หรือคุณอาจจะมองเป็น คริปโตเคอเรนซี สองตัว เป็น อี ที เอช กับเป็น บี ที ซี ก็ได้นะครับ หรือถ้าใครเทรดในตลาดหุ้น อ่า ที่กองทุนต่างๆก็ใช้กันเนี่ย เขาก็ใช้ rebalance กันนะ เขาก็ตัดจัดหุ้นขึ้นมาเป็นหุ้น A หุ้น B เป็นต้นนะครับ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ ขั้นตอนแรกเลือกสินค้าให้ได้ก่อนครับ ว่าสินค้าที่คุณอยากจะเทรดใน asset สองชนิดเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ ให้กำหนดสัดส่วนการลงทุนของทั้งสองสินทรัพย์ให้ชัดเจนตามมูลค่าของสินทรัพย์ทั้งสอง อ่า กำหนดสัดส่วนตามมูลค่านะครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะกำหนดสัดส่วนไปเลยว่าคุณอยากจะถือสินทรัพย์ A นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สินทรัพย์ B ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แบ่งเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ เท่าๆกันนะครับแต่ตรงนี้ไม่ได้มีข้อกำหนดตายตัวว่าคุณจะกำหนดเท่าไหร่นะครับไม่ได้มีข้อกำหนดตายตัวเนาะว่าคุณจะกำหนดอัตราส่วนเท่าไหร่คุณอาจจะกำหนดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เช่นเดียวกันหรือคุณอาจจะกำหนดเป็นจำนวนเงินที่ไม่เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้เช่นเดียวกันเช่น Asset A ลงทุนหนึ่งล้านบาท Asset B ลงทุนหนึ่งล้านบาทในกรณีที่ เป็น บี ที ซี ต่อ ยู เอส ดี นะครับก็เป็น บี ที ซี หนึ่งล้านบาทแล้วก็ถือ ยู เอส ดี ไว้อีกหนึ่งล้านบาทเป็นสองก้อนแบบนี้เนาะนะครับอ่ะย้ำสักนิดนึงนะครับว่าการจัดสัดส่วนหรือการกำหนดสัดส่วนต่อไปนี้เนี่ยส่งผลโดยตรงกับเรื่องของความเสี่ยงแล้วก็ผลตอบแทนนะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายอีกทีนึงนะแต่โดยพื้นฐานแล้วโดยพื้นฐานเบสิกทั่วไปเขาจะแบ่งเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ แบบนี้ครับอ่ะประมาณนี้เนาะขั้นตอนที่สามนะครับก็ง่ายๆเรากำหนดสัดส่วนแล้วก็ไปซื้อสินทรัพย์นั้นนะครับไปถือครองสินทรัพย์นั้นตามสัดส่วนที่เรากำหนดเอาไว้ เรากำหนดแล้วนี่ห้าสิบ ห้าสิบคุณก็ซื้อห้าสิบ ห้าสิบ นะครับมีเงินอยู่ร้อยหนึ่งก็ซื้อห้าสิบ ห้าสิบมีเงินอยู่ล้านหนึ่งก็ซื้อห้าแสนก็ห้าแสนนะครับเออใน asset สองชนิดเนาะขั้นตอนที่สี่ขั้นตอนสุดท้ายจบแล้วนะครับ มันก็คือขั้นตอนที่เป็นที่มาของชื่อคำว่า Rebalancing นั่นเองเนาะอ่าขั้นตอนที่สี่คือให้เรานะครับมาคอยปรับสมดุลของพอร์ตนะครับเออสมดุลของ asset สองชิ้นเนี่ยให้มันเท่ากันตลอดเวลาโดยเราอาจจะกำหนดเงื่อนไขที่ชัดเจนลงไปก็ได้ครับถามว่าทำไมเราถึงต้องมาปรับให้มันเท่ากันพอเราซื้อ asset สองอย่างนะครับในปริมาณที่เท่ากันเนาะแต่ตลาดมันมีความผันผวนมันมีการเปลี่ยนแปลงครับอ่าเราซื้อสองอย่างให้เท่ากันตลาดมันมีการผันผวนมันมีการเปลี่ยนแปลงมูลค่าของสินทรัพย์ที่เราถืออยู่นะครับทั้งสองส่วนเนี่ยมันก็จะมีมูลค่าที่เปลี่ยนแปลงไปและไม่เท่ากันนะครับตลอดเวลาเนาะหน้าที่ของเราก็คือการปรับนะครับคอยปรับให้สัดส่วนที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมีสภาวะเท่ากันซ้ายขวาตลอดเวลาซึ่งเป็นที่มาของการทำ Rebalancing นั่นเองนะครับอ่ะในข้อสี่ตรงนี้ ไม่ได้มีข้อจำกัดนะว่าคุณจะกำหนดเงื่อนไขยังไงคุณอาจจะกำหนดว่าคุณจะมาปรับมันทุกวันปรับทุกเดือนปรับทุกอาทิตย์ปรับทุกๆครั้งที่ มีการเปลี่ยนแปลงเท่านั้นเท่านี้เปอร์เซ็นต์ได้หมดนะครับอย่างเช่นถ้ากองทุนที่เขาเป็นกองทุน Rebalancing ต่างๆที่เขา ทำให้เรานะส่วนใหญ่ก็จะปรับอาทิตย์ละครั้งเดือนละครั้งหรือไตรมาสละครั้งก็ลองไปดูของกองทุนก็ได้นะฮะ โอเคต่อไปตัวอย่างนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างเร็วๆสั้นๆง่ายๆนะแบบนี้เลยสมมุติขั้นตอนแรกนะครับเราทำยังไงเราก็ไปดู asset ที่เราอยากจะ rebalance ก่อนนะในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างเป็น บี ที ซี ต่อ ยู เอส ดี นะครับอ่ะก็ซื้อ บี ที ซี ไว้ก้อนหนึ่งแล้วก็ ยู เอส ดี ไว้ก้อนหนึ่งอ่ากำหนดสัดส่วนมันขึ้นมาเบสิกพื้นฐานครึ่งครึ่งเลยครับแบ่งครึ่งครึ่งไม่ต้องคิดอะไรนะครับขั้นตอนที่สามนะครับ ถ้าคุณมีเงินลงทุน หมื่นหนึ่ง หนึ่งหมื่นเหรียญนะครับให้แบ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ อ่า ห้าพัน กับ ห้าพัน แล้วเอา ห้าพัน นั้นนะครับถือไว้เป็น ยู เอส ดี เนาะอีก ห้าพัน ซื้อ บี ที ซี ทันทีครับอ่าซื้อ Bitcoin ทันทีไม่ต้องสนใจเรื่องราคานะเข้าซื้อไปเลยเดี๋ยวจะอธิบายว่าเฮ้ยเราไม่สนใจเรื่องราคาแล้วมันจะได้กำไรยังไง นะครับเออเนาะอ่ะแค่นั้นครับพอซื้อเสร็จแล้วปุ๊บตอนแรกหน้าตาของ portfolio มันก็จะเป็นแบบนี้ พอเวลาผ่านไปสักพัก บี ที ซี นะครับมันเหวี่ยงตัวเนาะมูลค่ามันเปลี่ยนแปลงเมื่อเราเทียบกับ ยู เอส ดี นะครับมูลค่ามันอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่า บี ที ซี ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือแค่นี้เองครับ ถ้า บี ที ซี มันขึ้นเราก็ขายนะครับหั่น บี ที ซี ออกไปขายออกไปนะครับเพื่อปรับสัดส่วนสองฝั่งให้มันตรงกันให้มันเท่ากันเนาะถ้า บี ที ซี มันลดลงนะครับอ่ามูลค่าของฝั่ง ยู เอส ดี มันก็จะเพิ่มขึ้น อ่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือนำ ยู เอส ดี บางส่วนนะครับกลับมาซื้อ บี ที ซี แล้วปรับสมดุลสองฝั่งให้มันมีมูลค่าเท่ากัน นั่นคือการทำ Rebalancing และเป็นที่มาของกลยุทธ์ Rebalancing นะครับ โอเค ทำไมต้องทำ Rebalancing ได้ประโยชน์อะไรนะครับทำแล้วได้ประโยชน์อะไรตรงนี้นะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะเป็น case study ที่เกิดจากการทดลองจำลองเหตุการณ์ในอดีตนะครับว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นในอดีตแล้วเรา Rebalancing ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันจะเกิดอะไรขึ้นเพื่อจะตอบคำถามและทำให้ทุกคนนะครับเห็นภาพเห็นประโยชน์ในการทำ Rebalancing ไปพร้อมๆกันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะจำลองเหตุการณ์ในอดีตนะครับว่าถ้าเราเริ่มทำ Rebalance ตั้งแต่อดีต อ่าจนถึงปัจจุบันนี้นะครับผลการลงทุนหรือผลการเทรดของเราจะเป็นยังไงบ้างนะฮะในแง่มุมต่างๆนะครับเพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพว่าเราทำ Rebalance ไปทำไมเพื่ออะไรและได้ประโยชน์ยังไงนะครับย้ำอีกทีนะครับว่าอันนี้เป็นการทดสอบย้อนหลังเป็นเหตุการณ์ทดสอบย้อนหลังไม่ได้การันตีว่าในอนาคตมันจะเป็นแบบนี้นะครับแต่อธิบายให้เห็นภาพว่าการทำ Rebalance ในอดีตจนถึงปัจจุบันมันส่งผลยังไงกับเราบ้างนะครับขออนุญาตเริ่มต้นด้วยกลยุทธ์การเทรดหรือการลงทุนนะครับ Rebalancing ตามเงื่อนไขตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับไม่รู้ว่าจำกันได้หรือเปล่าตามตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้เป็นตัวอย่างนี้นะครับเราจะทำ Rebalance นะครับในสินค้าที่มีชื่อว่า บี ที ซี ต่อ ยู เอส ดี สัดส่วน ห้าสิบต่อ ห้าสิบ นะครับด้วยเงินลงทุน หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับอ่า ด้วยตัวอย่างนี้เลยนะและเราจะไปลองทำ Rebalance ตั้งแต่จุดนี้ครับตรงที่ cursor เมาส์ผมกำลังอยู่เนี่ยนะครับในปี สองพันสิบแปด วันที่หนึ่งนะครับเราจะไปเริ่ม Rebalancing ที่จุดยอดดอยตรงนั้นเลยเวลานั้นเลยนะครับเพื่อให้ทุกท่านเห็นภาพว่าเฮ้ยมันมีความเสี่ยงยังไงมันดูแลความเสี่ยงได้ยังไงนะครับ โอเค ก็ตัวนี้เป็นตารางนะครับ Simulator หรือเป็นตารางทดสอบเกี่ยวกับตัว Rebalancing เนาะอ่าก็เป็นตารางสมมุตินะครับ โดย เดี๋ยวเราจะเริ่มทำ Rebalancing กันนะครับ ทีละบรรทัดดูไปทีละบรรทัดนะ ผมทำตัวอย่างมาให้แล้วนะครับอ่ะในขั้นตอนแรกการทำ Rebalancing เราจะเห็นว่าผมจะไปซื้อ บี ที ซี นะครับ ในคอลัมน์นี้นะ ห้าพัน เหรียญ แล้วก็ถือ ยู เอส ดี ไว้ ห้าพัน เหรียญ ที่ราคาแรกที่เราเริ่มทำ Rebalance ครับ คือราคา สองหมื่น เหรียญ นะ เราเริ่มตรงนี้นะครับใน cursor เนาะ เราเริ่มที่ตรงนี้เลย ผมตีบวกให้เป็น สองหมื่น เป๊ะๆเลยนะครับ อ่ะ เราเริ่มสตาร์ทกันที่ตรงนี้บรรทัดนี้ แน่นอนวันแรกเราจะซื้อ บี ที ซี มาได้เท่านี้นะครับ พอร์ตเรามีเท่านี้ มีอยู่ หมื่น เหรียญ สีขาวไม่ต้องไปสนใจนะครับ ผมอยากให้ดูในส่วนของมูลค่า บี ที ซี มูลค่า ยู เอส ดี แล้วก็มูลค่าพอร์ตองค์รวม สุดท้ายจะเป็นเรื่องของราคานะครับ อ่ะ เราเริ่มทำ Rebalancing ที่ราคา สองหมื่น เหรียญ นะครับ ตลาดลงมาที่ หนึ่งพัน อ่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน เหรียญ ลงมา หนึ่งพัน เหรียญนะครับ ลงมาช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงราคาไหนก็ไม่รู้แหละ แต่เราเริ่มสตาร์ตตอน สองหมื่น เหรียญ ตลาดลงมาเรื่อยๆนะครับ เราก็ทำ rebalance เรื่อยๆ โดยการปรับต้นทุนนะครับ ซ้ายขวาให้เท่ากัน เห็นไหม ผมก็จะปรับซ้ายขวาให้เท่ากันตลอดเวลา นะครับ ปรับซ้ายขวาให้เท่ากันตลอดเวลา ตลาดจะลงไปเรื่อยๆ แค่ไหนก็ลงไปครับ โดยตลาดนะครับในปี สองพันสิบเก้า นะครับ หนึ่ง ปีเนาะ เราสตาร์ท สองพันสิบแปด มา สองพันสิบเก้า ครับ ตลาด บี ที ซี นะครับ ร่วงลงไปอยู่ที่ระดับราคาประมาณ สี่พัน เหรียญ ซึ่งเราก็ทำ rebalance มาเรื่อยๆนะครับ จนถึงราคา สี่พัน เหรียญ อ่ะ สังเกตนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณซื้อแล้วถือเฉยๆ ตั้งแต่ดอยตอนนั้นที่ สองหมื่น เหรียญ ตอนเนี้ยปัจจุบันนะครับ ถ้าซื้อแล้วถือเนาะ คุณจะขาดทุนไปทั้งสิ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต เรียกได้ว่าซื้อไปหมื่นหนึ่งนะครับ คุณขาดทุนไป แปดพัน แล้วเงินในพอร์ตคุณเหลือแค่ สองพัน แต่ในขณะเดียวกันที่เราทำ rebalancing มาเรื่อยๆเนี่ยครับ มันช่วยลดความเสี่ยงได้นะครับ จากที่คุณจะเสียหาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะเสียหายอยู่ที่ราวๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะคือ value ของพอร์ตนะครับ value ของพอร์ตติดลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เงินหมื่นหนึ่งของคุณนะครับ อ่า เงินหมื่นหนึ่งของคุณปัจจุบันมีมูลค่าเหลือ สี่พันเก้าร้อย หรือประมาณ ห้าพัน เหรียญนั่นเอง อ่า ต่อมาตลาดเหวี่ยงตัวกลับขึ้นมาครับ จาก สองพันสิบเก้า ขึ้นมาอีกนิดนึง นะครับ เด้งขึ้นมาที่ระดับประมาณ อ่า ผมตีว่า หมื่นสองพัน เหรียญนะครับ อ่า อันนี้อาจจะได้ประมาณ หมื่นสามพัน แต่เราขายได้แค่ หมื่นสองพัน แล้วกัน แล้วก็ทำ rebalancing อีกครับ เออ อ่า ตอนนี้ ของเดิมนะครับ ราคาลงมาเรื่อยๆ แล้วก็ซื้อเพิ่ม ซื้อเพิ่ม ซื้อเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆ ใน ด้วยกลยุทธ์ที่เรียกว่า Rebalancing นะครับ มันก็จะบังคับให้เรานะครับทยอยซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆนะครับในการทำ Rebalancing ปรับต้นทุนเนาะมันก็จะมีทั้งจังหวะซื้อและจังหวะขายนะครับอ่ะพอตลาดลงไปสุดปุ๊บเราก็จะมีของจำนวนมาก อ่าดูนะครับของที่เราสะสมไว้จาก ศูนย์จุดสองห้า บี ที ซี ตอนนี้มีอยู่ ศูนย์จุดหก บี ที ซี พอตลาดมันเด้งขึ้นครับมันจะมีกำไรขึ้นทันทีเลย เนาะตลาดเด้งขึ้นครั้งแรกนะครับอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญ นะครับตรงนี้นะครับอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญเราก็ทยอยขายออกครับขายของที่เรามีครับออกเรื่อยๆเนาะเพราะตลาดมันขึ้น ปรับต้นทุนพอร์ตนะครับ balance ให้เท่ากันเสมอการ balance เนี่ยคือการขายและปรับต้นทุนนะครับอ่ะพอราคามันขึ้นไปนะครับ ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน อ่ะจำได้ไหมเราซื้อนะครับครั้งแรกที่ สองหมื่น นะครับถ้าเราซื้อแล้วถือเฉยๆนะครับถ้าเราซื้อแล้วถือเฉยๆเราขาดทุนอยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ด้วยการที่คุณทำ Rebalancing มาเรื่อยๆนะครับซื้อถูกขายแพงซื้อถูกขายแพงมาเรื่อยๆคุณจะสังเกตเห็นว่าพอร์ตโดยรวมของคุณตอนนี้กลับมาที่ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับหรือประมาณ หนึ่งหมื่น เหรียญเท่าเดิมแล้ว ในขณะที่ถ้าคุณซื้อแล้วถือเฉยๆคุณขาดทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่คนใช้กลยุทธ์ Rebalancing ที่ยอดดอยตรงนั้นน่ะนะครับกลับมาเท่าทุนแล้วนะอ่าประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ทำ Rebalancing ไปเรื่อยๆตลาดลงอีกเราก็ซื้อเพิ่มนะครับตลาดขึ้นเราก็ทยอยขายออก พอกลับมาถึงปัจจุบันหรือราคาเดิมที่เราซื้อไว้ที่ยอดดอย นะครับที่เราซื้อไว้ที่ยอดดอยเนาะสมมุตินะครับว่าราคากลับมาที่ สองหมื่น เท่าเดิม สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับถ้าคุณซื้อแล้วคุณถือเฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ทำกลยุทธ์อะไรเลย พอร์ตคุณก็ยังมีมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่น เท่าเดิมนะครับเพราะคุณซื้อที่ สองหมื่น นี่ราคากลับมา สองหมื่น เท่าเดิมไม่ได้อะไรเลยไม่ได้ไม่เสียอะไรเลยแต่ถ้าคุณทำ Rebalancing ซื้อถูกขายแพงวนไปเรื่อยๆนะครับปรับต้นทุนพอร์ตไปเรื่อยๆ พอร์ตคุณบวกมา เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ละ และปัจจุบันนี้นะครับวันที่ผมทำคลิปคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนหนึ่งนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด Bitcoin ขึ้นไปสูงสุดที่ราคาประมาณ สี่หมื่น ผมก็ทำอย่างนี้เรื่อยๆครับซื้อถูกขายแพงซื้อถูกขายแพงปรับต้นทุนพอร์ตไปเรื่อยๆสิ่งที่ได้คืออะไรรู้ไหมครับ คือพอร์ตผมบวกไปแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับคือมีมูลค่าพอร์ตอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหรียญจากเงินลงทุนแค่ หนึ่งหมื่น เหรียญตั้งต้นนะครับอ่าแต่ในทางกลับกันถ้าคุณแค่ซื้อแล้วถือเอาไว้เฉยๆคุณจะพบว่าคุณก็ได้กำไรมาแค่ประมาณเท่าหนึ่งเท่าตัวเท่านั้นเองครับโอเค นะครับประมาณนี้อ่ะส่วนถ้าคุณไปเริ่มทำ Rebalancing ได้ที่ราคาที่ดีสมมุติว่าคุณไปเริ่มได้ที่ราคาดีเลยคือราคาสัก สี่พัน เหรียญ นะครับก็ดูกันเอาเองเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับ ก็ลองดูกันเอาเองนะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับพอร์ตเนาะอ่าลองเล่นดูครับ ลอง simulator หรือลองทดสอบดูก็ได้นะครับ และนี่แหละครับ ที่เรียกว่ากลยุทธ์ Rebalancing เนาะว่ามันทำยังไงทำแบบไหนคุณสามารถทำตามได้ทันทีเลยนะครับ และมันมีประโยชน์ยังไงเราก็สรุปมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามนี้เนาะภายใน สิบห้า นาทีไม่รู้ว่าตอนนี้กี่นาทีแล้วเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันเนาะ ขออนุญาตสรุปนิดนึงว่า Rebalancing มันคืออะไรและมันดียังไงนะครับ จากของเดิมเนี่ยอยากให้สังเกตดูนะ มันมีข้อสังเกตอย่างนี้นะครับ Rebalancing เนี่ย สรุปให้ว่ามันคือกลยุทธ์การซื้อถูกขายแพงรูปแบบหนึ่งเนาะพอลงมันก็ไล่ซื้อเรื่อยๆครับ ตามสัดส่วนที่เราแบ่งเอาไว้นะครับ พอตลาดมันขึ้นนะครับ มันก็จะเป็นการทยอยขายเรื่อยๆ ตามสัดส่วนที่เราแบ่งเอาไว้ ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมนะทำไมกลยุทธ์นี้มันถึงดีนะครับ ใช้ง่ายแล้วก็ดีเนาะ มันเป็นการซื้อถูกขายแพงนะครับ และยังช่วยตัดเรื่องอารมณ์นะของตัวเทรดเดอร์หรือนักลงทุนด้วย เพราะว่าเราทำตามกฎทำตามเงื่อนไขนะครับ ก็คือปรับสมดุลนะครับ แค่นั้น รวมถึงทั้งว่าไอ้กลยุทธ์การเทรดแบบเนี้ยเราอาจจะไม่จำเป็นต้องโฟกัสมันตลอดเวลาก็ได้นะครับ มันทำนานๆทำทีคุณอยากมาทำตอนไหนก็ทำนะครับ มันก็ประหยัดทั้งพลังงานประหยัด ประหยัดทั้งแรง แล้วก็ยังช่วยเรื่องของ mindset เรื่องของการควบคุมอารมณ์ด้วยนะครับ นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงควรนำกลยุทธ์ Rebalancing มาใช้ในการลงทุนนะครับ เพราะมันสามารถลดความเสี่ยงตอบโจทย์เรื่องของความเสี่ยงได้ดีนะครับ สามารถสร้างผลตอบแทนได้ในระดับที่ดีนะครับ ยังช่วยให้คุณไม่พลาดในโอกาสการลงทุนต่างๆ จากตัวอย่างจะเห็นนะครับว่าแม้เราซื้อที่ดอย แม้เราเข้าที่ดอย ปัจจุบันนี้เวลาผ่านไป สาม ปี จากตัวอย่างที่ปี สองพันสิบแปด นะครับ ผ่านมา สาม ปี เราก็ยังได้กำไรมากขนาดนั้น แล้วถ้าเกิดเราเริ่มทำกลยุทธ์นี้อย่างจริงจังนะครับ แล้วก็ทำในจุดที่ดี ทำในราคาที่ดี ทำในสินทรัพย์ที่ดีนะครับ มันจะสร้างผลตอบแทนให้เราได้ขนาดไหน ก็ฝากเอาไว้ให้คิดนะครับ อ่ะ เสริมอีกนิดนึงก่อนจะจบนะครับ คือเรื่องของความเสี่ยง เราคุยกันแต่ข้อดีกันไปแล้ว เราคุยกันถึงข้อดี ทุกคนก็เห็นถึงภาพข้อดี ก็อาจจะมีคำถามว่าแล้วความเสี่ยงมันอยู่ที่ไหนล่ะ ผมก็บอกได้ทันทีเลยครับ ความเสี่ยงมันก็อยู่ที่สินทรัพย์หรือ asset นะครับ ที่คุณเข้าไปใช้กลยุทธ์ rebalance นั่นแหละ กลยุทธ์ rebalance นะครับ มันทำไปได้เรื่อยๆ ไม่มีจำกัด ขึ้นมันก็ทยอยขายเรื่อยๆ ลงมันก็ทยอยซื้อได้เรื่อยๆ เพราะมันคือการปรับสัดส่วนสองฝั่งให้เท่ากัน แต่ถ้าคุณไปทำ rebalance ในสินค้าหรือในสินทรัพย์ที่มันแย่ครับ ที่ราคามันเป็นแบบเนี้ย สมมุติว่าเริ่มต้นซื้อขายกันที่ หนึ่งร้อย เหรียญนะฮะ แถวๆนี้เนาะ เออ ปัจจุบันเนี่ยราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อะไรแบบนี้ครับ แน่นอนว่า Rebalance มันไม่ทำให้คุณเจ๊ง แต่สินค้ามันก็ทำให้คุณเจ๊งได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นฝากไว้ตรงนี้นะครับ จะทำ Rebalance ใน Asset อะไร ในสินทรัพย์อะไร แม้ว่ากลยุทธ์มันจะดีขนาดไหน มันจะง่ายขนาดไหน มันจะป้องกันความเสี่ยงได้ขนาดไหน แต่ถ้าคุณเลือกสินค้าไม่ดี มันก็คือมีโอกาสเจ๊งได้เหมือนกันนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยเนาะ อ่ะ สุดท้ายนะครับ ก่อนจากกันเป็นสุดท้ายจริงๆแล้วนะ ก็จากผมแล้วกันเนาะ ว่ากลยุทธ์ Rebalancing เนี่ย ก็อยากจะบอกว่ากลยุทธ์การลงทุนแบบที่เรียกว่า Rebalancing นะครับ มันเป็นกลยุทธ์แบบที่ง่ายจริงๆ แล้วก็สามารถทำได้จริง อีกทั้งยังถูกนำไปใช้ในการทำเป็น Automate Rebalancing นะครับ ทำเป็น Bot Trade เพื่อที่จะลงทุนหรือเทรดหรือทำ Rebalancing แบบอัตโนมัตินะครับ และมันมีให้บริการอยู่เยอะแยะมากมายหลายที่อยู่แล้วเนาะ เพราะเพราะว่ากลยุทธ์มันง่าย แล้วก็ได้ผลจริงๆนะครับ แอบนิดนึงอย่างที่บอกไปว่าจริงๆแล้วไอ้พวกกองทุนต่างๆเนี่ยเขาก็มีให้บริการนะครับกลยุทธ์ Rebalancing อยู่เหมือนกันเนาะแล้วก็รวมถึงว่าตัวกองทุนเองเนี่ยก็มักจะหยิบกลยุทธ์นี้ครับมาบริหารจัดการนะครับกองทุนให้เราเนาะเพราะว่าเวลายิ่งมันเป็นโปรแกรมอัตโนมัติเนี่ยมันก็ยิ่งตัดเรื่องของ อารมณ์ของผู้ลงทุนออกไปได้แล้วก็ให้ performance ที่ดีกว่านะครับและกลยุทธ์ Rebalancing เนี่ยมันก็ไม่ได้จบลงเพียงแค่สิบห้านาทีที่ผมเล่าให้ฟังตรงนี้นะครับแต่อย่างใดอาจจะเกินมานิดหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับหากผู้ลงทุนหรือหากท่านเนี่ย ได้ลองได้มีโอกาสลองนำไปใช้อย่างจริงจังเหมือนกับตัวผมเนี่ยที่ใช้กลยุทธ์เนี่ยมาอย่างยาวนานแล้วนะครับจะพบว่าเฮ้ยมันง่ายมันทำกำไรได้จริงและมันยังสามารถปรับปรุงพัฒนาต่อยอดไปได้ในอีกหลากหลายรูปแบบเพื่อสร้างผลลัพธ์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับเอออย่างที่ผมบอกเนาะอย่างเช่นในเรื่องของการปรับอัตราส่วนเนี่ยนะครับอาจจะไม่เท่ากัน ห้าสิบ ห้าสิบ ตามพื้นฐานเนี่ยมันส่งผลกับ performance หรือเรื่องของความเสี่ยงนะครับเรื่องของกำไรได้ในค่อนข้างที่จะ มีนัยยะเลยทีเดียวเนาะรวมถึงเรื่องของการปรับ asset ต่างๆมันก็ยังมีมุมมองของการพัฒนานะครับต่อไปอีกในหลายๆรูปแบบนะหากมีโอกาสนะครับในคลิปต่อไปในครั้งหน้านะครับเดี๋ยวจะขอมาเล่าให้ฟังอีกเนาะว่ามันมีรูปแบบการพัฒนายังไงกับการใช้กลยุทธ์ของ Rebalance นะครับรวมถึงผลลัพธ์ในการปรับปรุงประยุกต์พัฒนาต่างๆไปยังรูปแบบต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับก็อยากจะเป็นไอเดียให้กับทุกท่านนะครับได้ลองเอากลยุทธ์ตัวนี้นะครับที่ง่ายและมีประสิทธิภาพไปลองใช้กันดูนั่นเองนะครับโอเคจบแล้วนะครับสำหรับกลยุทธ์ Rebalancing ถ้าใครมีคำถามมีข้อสงสัยอยากพูดคุยหรือแลกเปลี่ยนนะครับ เชิญได้ที่แฟนเพจ Facebook เหมียวบิน Investor Trade ลงทุนเชิงกลยุทธ์เนาะตามภาพนี้เลยนะครับตามภาพนี้เลยนะครับลอง add Facebook มาคุยกันได้นะครับมา inbox กันได้ อยากสอบถามเรื่องอะไรต่างๆนะครับ สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับที่แฟนเพจเนาะแล้วก็ถ้าชอบนะฮะคลิปแบบนี้วิดีโอแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ Rebalancing กลยุทธ์การเทรดแบบ Rebalancing เราก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ